สวัสดีครับพบกับช่วงคุยเข้มเต็มแข้งนะครับวันนี้อยู่กับผมดรพิวเราไปดูเรื่องสถานการณ์ผู้รักษาประตูแมนยูไนเต็ดกันหน่อยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยอองเดโอนาน่านะครับน่าจะมาเปิดตัวนะครับเซ็นสัญญาเรียบร้อยในเร็ววันนี้เผลอๆตอนที่ผมคุยนี่อาจจะเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำนะครับเป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ของ manchesterunited นะครับโอนาน่าเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นมือหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าดาบิด เดเคอาเนี่ย ไม่ได้ขยายสัญญา ลาทีมไปเรียบร้อยนะครับยุติบทบาท สิบสอง ปีไปอย่างที่รู้กันแต่ทีนี้ปัญหามือหนึ่งนะครับน่าจะเคลียร์ได้เป็นโอนาน่าแต่มือสองจะเป็นใครดีล่ะ นะครับอย่างแรกเลยก็คือบางคนมองว่าอาจจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันแต่ดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยมีแนวโน้มนะครับว่าจะย้ายนะครับตอนนี้กำลังเจรจากับนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่มันดูจะไม่คืบหน้าเท่าไหร่และนักเตะเนี่ยไม่ได้ไปทัวร์ด้วยไม่ได้ไป pre-season ที่นอร์เวย์เกมล่าสุดไม่ได้เดินทางไปแต่ที่สหรัฐนี่ยังไม่ชัวร์นะครับบางข่าวก็บอกว่านักเตะกำลังเจรจาหาต้นสังกัดใหม่อยู่ก็เลยไม่ได้ไป pre-season ในอีกด้านหนึ่งนะครับถ้า ดีนเฮนเดอร์สันไม่ได้ย้ายไปไหนก็น่าจะเป็นมือสองแหละ นะครับเพราะโอนาน่าเป็นมือหนึ่งดีนเองก็ต้องแย่งกับทางโอนาน่าแต่ในสถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดอย่างที่รู้กันนะครับจำเป็นต้องขายนักเตะออกไปบ้าง นะครับคนไหนที่ไม่ได้ใช้งานคนไหนไม่จำเป็นเพราะว่าต้องพยายามเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยมาโปะเพื่อซื้อผู้เล่นใหม่ตามที่ต้องการรวมถึงพยายามเลี่ยงกฎ เอฟ เอฟ พี นะครับหรือว่า Financial Fair Play ด้วยตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับมันตามหลอกหลอนอยู่นะครับนี่แหละคือสิ่งที่ต้องพยายามขายเดออกไปทีนี้ขายอ่ะขอประดานไปขายดีนออกไปทีนี้ ถ้าขายดีนออกไปนะครับมือสองก็จะว่าง ไม่มีนะครับทอมฮีตันเนี่ยผมว่าไว้ใจไม่ได้พูดกันตามตรงนะอายุมากแล้ว ก็ ไม่ได้ปาดเปรียวไม่ได้ใช้เท้าดีไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรอะเบสิกเลยไม่ได้เหนียวหนึบนะครับฉะนั้นใครที่ดูเกมล่าสุดของแมนยูไนเต็ดที่อุ่นเครื่องใช่ไหมครับเอาชนะลีด สองศูนย์ ผู้รักษาประตูที่ลงมาในครึ่งหลังคือมาเตโควา นะครับนายด่าน เยาวชนนะครับของสาธารณรัฐเช็ก ทำได้ดีหลายคนเห็นแล้วประทับใจนะครับไม่ว่าการเซฟการออกบอลด้วยเท้านะครับความปราดเปรียวความเชื่อมั่นนะครับดูดีมากๆนะครับและน่าสนใจก็คือนักเตะเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วไม่ใช่ดาวรุ่งประเภท สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับมีประสบการณ์โชคโชนพอสมควรนะครับซีซั่นที่แล้วเนี่ยถูกปล่อยให้สปาร์ตาปาร์คนะครับทีมดังในสาธารณรัฐเช็กยืมตัวแล้วก็ปรากฏว่าช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ครั้งแรกในรอบตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ อ่ะนะครับรวมทั้งเขาก็ได้ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของซีซั่นอีกต่างหากนะครับนี่คือความโดดเด่นเลยหลายคนนะครับดูแล้วเชียร์เลยให้โควาเนี่ยกลายเป็นมือสองซะแล้วขายดีนออกไปเพื่อเอาเงินเข้ามานะครับไม่จำเป็นแล้วต้องไปหาใครใหม่อีกทอมฮีตันก็เป็นมือสามไปนะครับนี่น่าจะเป็นบทสรุปที่ โอเคนะครับน่าสนใจโอเคสำหรับแฟนบอลแมนยูไนเต็ดหลายคนเลยเพราะว่าโควาเองไม่ได้ไก่กาอาเล่ที่ไหนนะครับและประสบการณ์ก็ผ่านมาแล้วก่อนหน้าจะไปสปาร์ตาปาร์คนะครับก็ ย้ายไปเล่นยืมตัวกับสวินดอนนะครับกับเบอร์ตันนะครับมีประสบการณ์ในลีกอังกฤษเช่นเดียวกัน แม้ว่าจะไม่เคยเล่นชุดใหญ่ให้แมนยูเต็ดเลยก็ตามนะครับนักเตะย้ายมาตั้งแต่ สองพันสิบแปด อยู่ในทีมเยาวชนก่อนนะครับผมอ่ะโอเค น่าสนใจนะครับสำหรับผมมาเตโควาเป็นมือสองได้สบายๆแต่ทีนี้ ต้องขึ้นอยู่กับเอริกเทนฮากว่าจะไว้ใจแค่ไหนนะครับตรงนี้ผมถือว่าสำคัญมากๆเดี๋ยวคอยมาติดตามดูกันนะครับผมอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณมากๆคอยติดตามนะครับช่องของเรา Counter Talk Plus จะมีช่วงนะครับอ่าทั้งผมทั้งคุณอาเล่แมนซันเดย์และคุณตุ้ยพันเข็มมานั่งคุยกันอย่างเนี้ยช่วงคุยเข้มเต็มแข้งนะครับฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ